Hell yeah สวัสดีครับผม JNR 1993 หรือว่าเจนราวัฒน์นะครับ วันนี้ผมจะมาประกาศงดทำเพลงไปสักประมาณ 1 อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ เนื่องจากว่า มันมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่สำคัญกับผมมาก มันได้เพิ่งจะลาโลกไป เมื่อไม่นานมานี้เอง ผมก็จะมาให้ดูว่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรมันเสียหายและขนาดนั้น เดี๋ยวให้ดูว่ามันคืออะไรนะครับ เจ้าสิ่งที่มันเสียหายที่ว่าเนี่ยก็คือ ตัวเนี้ย สำหรับใครที่ถามว่ามันคืออะไร มันก็คือ เอฟเฟกต์กีตาร์ในระบบของ Multi Effects นะครับผม มันก็จะค่อนข้าง มีประโยชน์หลากหลายหน่อย ตรงที่ว่ามันสามารถเลือกเสียงได้ตามใจชอบในตัวเดียว ไม่ต้องไป ซื้ออะไรเพิ่มเติมตัวเดียวจบเลย ใช้งานง่ายสำหรับคนที่เริ่มเล่นกีตาร์ใหม่ๆนะครับผม ก็แนะนำ แต่มันก็อยู่กับผมมาได้ 10 ปี จนปัจจุบันนี้มันก็เสียบไฟไม่เข้าแล้ว ผมก็ได้เปลี่ยนพวกอะแดปเตอร์มาค่อนข้างจะเกิน 4-5 ตัวแล้วละ มันก็ยังไฟไม่เข้าเหมือนเดิม ลองมาหลายตัวแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจที่จะ ลามันไป ด้วยสภาพ แบบนี้แหละ มันหมดอายุการใช้งานแล้ว ผมก็จะมาลองเป็นของใหม่ดูบ้าง ซึ่งผมก็ คิดว่าผมอยากได้มานานมากมากมาก มากเลย เพราะว่าผมก็ได้ยิน คนที่เล่นกีตาร์ด้วยกันนะเขาก็ชอบพูดถึงว่า เฮ้ย ไอ้เจ มึงไม่ลองใช้ดูว่าเสียงมันเหมือนจริงนะเว้ย มึงไม่ลองใช้เสียง แบบใหม่มั่งอ่ะ มันไม่ใช่เสียงดิจิตอลแบบเนี้ย มันดูสังเคราะห์เกินไป มึงเลิกใช้เหอะอะไรเงี้ย ก็ผมก็เลยโดนปั่นหูมาเรื่อยๆเรื่อยๆมา ผมก็เลยลองไปหาข้อมูลใน YouTube มา ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย จริงๆว่ะ มันก็เป็นอย่างที่มันพูด ในความเห็นส่วนตัวผมนะ มันก็ยัง ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะ ดีกว่า ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกซื้อมาจาก Lazada มันก็คือสิ่งนี้นะครับผม
โอเค ก็สลับหน้าจอมาให้ดูนะครับผมก็จะเป็นรายการคำสั่งซื้อที่ผมได้กด มาจาก Lazada นะครับผมก็จะมี 4 อย่างด้วยกัน ก็จะมี 1 Power Supply 2 Effect แล้วก็ 1 สายพ่วง รวมราคาทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่เกิน 2,000 บาท ผมคิดว่ามันคุ้มนะ ถ้าจะลงทุนประมาณเท่านี้เอง ก็เอฟเฟกที่ผมไป สั่งมาก็จะมีอยู่ 2 ก้อน ก็คือเป็นก้อนเหลืองคือคอรัส ยี่ห้อ Twin Note BBD มันก็จะเป็น ให้เสียง หวานๆหน่อย ผมก็เลยรู้สึกว่าถูกใจ ก็เลยเลือกมา ส่วนไอตัวแดงนี่ก็คือ ไอตัวนี้เลยที่ผมจะใช้งานเป็นหลัก เพราะว่าแนวเพลงที่ผมทำมันจะค่อนข้างเอน ค่อนข้างจะเอนไปทางแนวเมทัลซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้จำเป็นกับผมมาก แล้วราคาเนี่ยอย่างที่เห็น ไม่ถึง 500 ขาดไปตั้งบาทหนึ่งไง <laughs> ก็ กำหนดวันที่จะส่งมาถึงผมเนี่ยมันก็จะมี อย่างหนึ่งแหละที่ส่งมาถึงผมแล้วก็คือสายโฟมเอฟเฟกต์ส่วนที่เหลือเนี่ย3อย่างเนี่ยจะมาถึงในวันที่ 11 มกราคม สิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้ก็คือ รอคอยครับผม รอคอยต่อไปแล้วก็ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต ตัดไปถึงวันนั้นเลย เดี๋ยวผมจะมารีวิว ทุกทั้งหมดน่ะในวันนั้นเลยทีเดียว ครับผมก็จากที่ผมได้เกริ่นไว้ต้นคลิปว่าผมได้สั่ง สินค้าเป็นเอฟเฟกต์2ก้อนกับ1 power supply จาก Lazada มานะครับผมก็ล่าสุดผมได้รับสารนี้มาว่า ร้านเขายกเลิกคำสั่งผมนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่สามารถจะหาสินค้าได้นะครับผม ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน เพราะฉะนั้นเรา ลองไปหาร้านใหม่กันดู ผมก็เลยไปได้ ตกผลึกความคิดมาสักพักว่า เอ๊ะ จริงๆแล้ว ผมเคย มี ใครให้เอฟเฟกต์ก้อนมาหรือเปล่าวะ พยายามนึกแต่มันนึกไม่ออกว่ะ ก็เลย รื้อบ้านแม่งเลย ปรากฏไปเจอจริงๆครับ เป็นก้อน Distortion สีส้ม ยี่ห้อ AMT Distortion Duhus นะครับผม ก็คือเป็นของที่พี่ชายเคยให้ผมยืมมาเมื่อตอนเป็นวัยรุ่นน่ะนะ เช็คแล้วไฟมันก็ติดอยู่นี่หว่า เพราะฉะนั้น โอเค งั้นสิ่งที่ผมต้องการคือคอรัสแล้วล่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เอาของที่มันยี่ห้อมันดีๆ ที่คนเขาใช้กัน อัพราคานิดนึงดีกว่า เพื่อความสบายใจตัวเองเนาะ ก็เลยได้เป็นเจ้าออเดอร์นี้มา จากร้านใหม่นะครับผม เป็นร้านในไทยเหมือนกันแหละ แต่ว่าดูรีวิวแล้วคาดว่า ไว้ใจได้มากกว่าเยอะเลย คือไม่ถึง 2,000 บาทเหมือนกันแหละ แต่รอบนี้ผมว่าดีกว่าที่ผมได้นอนคิดนานขึ้นหน่อย ก็จะเป็นรายการตามนี้เลยผมกดมา เอาวะ มา ลุ้นกันอีกรอบ กำหนดส่งคราวนี้คือวันที่ 14 ถึงวันที่ 16 นะครับ